สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะแหม่มพาโชคจะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามหาแนวทางตัวเลขกับคุณป้าฟันแม่น หรือว่าคุณแม่ผู้อุปถากประถมอยู่วัดปู่กระเบื้องแตกเด้อค่ะเด้อซึ่งแอดมาได้มาอยู่ที่วัดปู่กระเบื้องแตกคุณแม่เพิ่นมาจังหันค่ะพี่น้องแอดจะพาไปถามสอบถามเอ่อคุณแม่ฝันแม่นว่าคุณแม่ฝันแม่นเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดไปงวดนี้ค่ะ จังไดมาตามแอดไปหาแม่น้ำกันค่ะพี่น้องตามแอดมาค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมีแต่แฟนครับ
มันบ่
แอดตามคุณแม่ให้แน่ว่าซั่นค่ะ
มันบ่เข้า
ว่างวดนี้คุณแม่เพิ่นฝันจังใดบ่หยังสินะค่ะ
จ้า
คิดฮอดคุณแม่ว่าสั่นตามให้ได้ได้อแอดเด้อว่าสั่นเป็นจังไดน้อแม่ฝันฝันบ่ค่ะหรือ หรือจังไดค่ะเนี่ย
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันเห็นอีปิง
เว้าแล้วได้อแม่ลูกสอกมุมจังซี่
อยู่หนองน้ำหนองบักใหญ่
ค่ะ
บัดนี้อั่นพวกเขาเจ้าเลยว่าจะลงมานี่เลยปิงสิกัดว่าซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งอีปิงก็ลอยเวอะเวอะอยู่
อืม
หลายหลายก็เลยบ่ลง
อืม
บัดนี้ก็เลยขึ้นมานั่งอยู่เทิงฟังสิล่ะ
ค่ะ
ก็เลยเหลียวคนเดี๋ยวเราขึ้นไปจั่งซี้ก็เลยเหลียวเห็นอัน ผู้ชายถือปืน
อืม
สิยิงอิหยังบุก็บ่ได้ฝันหลายเด้
อืม
ฝันส่ำนี่ล่ะ
ค่ะฝันฝันเห็นอันอีปิงเต็มหนองอยู่ติแม่
จ้าอีปิง
ปิงนี่สิเป็นหยังฮึแม่
ลอยเวอะเวอะ
ปิงเป็นแปดบ่
แปด
แปดอืมปิงแปดน้องก็ศูนย์
น้องน้องบ่หนึ่งติแปดหนึ่งบ่
เออแปดหนึ่งโอ้
น้องกัน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นคุณแม่ตีคุณแม่สิตีเป็นแปดหนึ่งเนาะ
น้อง แม่กับแม่ตีแตะเก้านี่แม่ก็สิฝันว่า
มันได้ถ้าได้จับเฮาบ่แม่
มันบ่ทันได้จับ
พอได้จับ
มันบ่ได้จับ
อืม
คันมันจับนี่งวดนั้นแม่ฝันมันจับขาเนาะ
ค่ะ
จับมันออกหยังก็คือแปดหยังก็งวดนั้นแปดห้าแปดบ่
อืม ถ้าได้จับนี่เนาะแม่
ถ้าได้จับนี่
อืม
งวดนั้นฝันเห็นเกี่ยวกับมันได้จับ แต่ว่างวดนี้บ่ได้จับจักสิตีจั่งใด
ค่ะ อืมฝัน
เห็นแต่มันลอยอยู่ในหนองไหม
แต่ว่าปิงนี่หลายแท้เนาะแม่เนาะ
เปียงหลาย
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
จักสิตีแบบใดก็ตีเอาแล้วบัดนี้
ค่ะ
ตีว่าเป็นเด้งวดนี้คือเที่ยก็ตีง่ายๆเด้คันฝันก็ตีง่าย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ว่าแต่สิเริ่มเข้าแล้วคิดว่านี่แต่กี้บ่ฝันหลายงวดแล้ว
โอ้ค่ะ
ว่าแต่สิเริ่มเข้างวดนี้ล่ะฝันจำได้
อืม อืม
แต่ว่า
ค่ะ
จักสิตีตัวใดก็สิ
บัดนี้อัน เอ้า ทวนทวนความฝันใหม่ให้ฟังหน่อยค่ะแม่ค่ะ อื
ความ ความฝัน
ค่ะ
การมาหนองน้ำล่ะ มาหนองน้ำแล้วก็มาเลยว่าสิลงอาบน้ำสิลงเล่นน้ำไปจั่งซี้ล่ะ เขาก็เลยว่าอีปิงหลายอย่าลงเด้อว่าซั้นมันสิกัดขาเด้ว่าซั้นว่า
ค่ะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันเสียงผู้เฒ่าเพิ่นมาวัดค่ะอาจสิ
มันสิกัดก็เลยบ่เอาลงนะขาก็บ่เอาลงแล้วก็เอาไว้เทิงซี้ล่ะ
นั่นแหน่จักหน่อย ค่ะ อืม ค่ะ เราเห็นเห็นปิงแล้วก็บ่ลงหนอง
แม่น
แต่ว่าคุณแม่ถ้าตีนี่คือว่าเป็นแปดหนึ่ง
บ่ ยังว่าสิตีตัวใดแม่ก็ตีบ่เป็นน้ำก็เป็นหนึ่งเดะเนาะ
ค่ะซอยกันตีเนาะ
น้ำ
เออช่วยกันตีเอาเพราะว่ามันก็ฝัน
พี่น้องเนาะ ซอยกันตีลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
น้ำก็เป็นหนึ่ง
คันสิตีไอ้น้ำเป็นหนึ่งมันบ่ได้จับขาจับหยังเราแหม
อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม อืม อืม
ก็แปดหนึ่งก็แปดห้าล่ะเพราะว่า อั่นฝันผู้ชายถือปืนอยู่เทิง
อืม
อ๋อค่ะ
โอ้ฝันว่าผู้ชายถือ
เหลียวขึ้นไปจั่งซี้เห็นผู้ชายถือปืน
ได้ยิงบ่แม่ได้ยิงบ่บัดนี้
อ๋อ
บ่บ่ได้ยิงเออ
ผู้ชายถือปืน
ถือ ถือเขาสิไปยิงหยังแต่ว่าเขาบ่ได้ยิงบ่ได้ยินเสียงปืนนะแต่ว่า
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
ถืออยู่
อืม ถือปืน ผู้ชายถือปืน
เออ ผู้ชายก็บ่เฒ่าดอกก็สิรุ่น
อืม อืม
ประมาณครึ่งคนนี่ล่ะ
เครื่องคนเนาะ
ค่ะ ซึ่งแม่ตีเป็นแปดห้าอ๋อ ค่ะ
อืม
ปืนก็แปดเนาะ ผู้ชายก็สิห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะหวยบ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่งวดนี้นั่นแหละมักมัก
มักอยู่ว่า
ระหว่าง 85เอ่อระหว่าง85กับ81นี่มักตัวใดแม่
มักแปดห้าหลายกว่า
มักไปหาหลาย
มัก 85 หลายกว่าเน้น
เพราะว่า ฝันจั่งซี้ก็มักแต่แปดห้าล่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืมบัดนี้สิถ้าสมมุติว่าเราสิซื้อสามตัวนี่เราสิเอาตัวใดใส่ดีแม่
ตีสามตัวจักสิเอาหยังล่ะน้อใส่บัดนี้
อืม
เคยตีเลขสามตัวเดะ มีแต่ตีแต่สองตัว
ตีแต่สองตัวเนาะแม่เนาะอืมเอาคันสองตัวคันมันเข้ามาก็ถือว่าคุ้มเนาะ
แม่น เข้าก็เอาบัดนั้นเนาะ
<laughs> ถือว่าคุ้มเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม อืม แม่ก็มาวัดคุมื้อคุมื้อเด้อค่ะคุณแม่เพราะว่ามาแอดมายามใดก็สิว่ามาคุมื้อเพราะว่ามายามใดเห็นยามนั้นแหมค่ะ
แม่เพิ่นอุปถากอุปถัมภ์อยู่วัดปู่กระเบื้องแตก
ค่ะ มาจังหันผู้เฒ่าว่าเถาไป
ค่ะ
จ้า มาแต่เช้า
อืม ค่ะบัดนี้แต่พัดเลขออกมานี่เราแต่ฝันคืนนี้บ่แม่ฮึคุคืนฝันบ่
ฝันอยู่ก็บ่มันเป็นตาเป็นเลขอะนะ เพราะว่ามันคันจำบ่ได้คือบ่เป็นเลขเลยลัทธิแม่นี่
อืม ค่ะ โอ้ลัทธิแม่นี่
คันลัทธิแม่นี่คันสิเป็นเลขก็คือจำได้จั่งซี้แหม
ค่ะ
โอ้
คันสิฝันอันอื่นไปนี่ตื่นขึ้นมาก็จำบ่ได้ไปเลย
อืมๆสิสิสิลืมไปเลยเนาะแม่
เป็นลัทธินี้สิลืมไปเลย
ค่ะ
ถ้าเลขสิเข้าแหน่นิดนิดหน่อยหน่อยจั่งซี้ก็คือจำได้จั่งซี้แหม
ค่ะ โอ้ ที่มาของมันติแม่
เออ ที่มาของแม่ฝันมาตลอดตลอดเป็นจั่งซี้
อืม ที่ที่ที่ได้มาหลายๆงวดที่ผ่านๆมาก็สิฝันจั่งซี้แม่นบ่แม่
ฝันจั่งซี้ก็ตี อั่น ง่ายง่ายก็ง่าย ลางงวดตียากก็ยาก
อืม
ตีออกผู้ปึกก็บ่ได้คือว่าล่ะ ผู้ปองก็สิได้
ค่ะ เอางวดว่าหันได้นำเขาเจ้าบ่
ได้ตั่ว
บ่เอ้ามันไปซื้อจั่งใดลูกคือซื้อแต่23กับ97แท้ลูกน่ะ
จ้า
นั่นล่ะ
ซื้อเลข อั่น แปดหนึ่งกับแปดศูนย์นั่นตั่ว
โอ้ บุญพาวาสนาคนเรามันบ่เท่ากันจั่งซี้ล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น
บุญพาวาสนาคนเราไม่เท่ากัน
บ่
อืมจั่งซี้ล่ะเนาะแม่ ค่ะ แต่ถ้าจำความฝันได้จั่งซี้นี่ก็คือว่าในลิในหยังก็ลัทธินี่คือว่าบ่ผิดแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น ในลัทธิ แม่นก็สิเข้าแหน่อยู่จักสิเข้าจั่งใดหั้นนะ
อาๆ
เออเพราะว่ามัน
อันนี้ความความเชื่อของเราเนาะแม่อัน
แม่นความเชื่อของแม่ลัทธิของแม่
ค่ะ ค่ะถูกผิดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็คุ้มคุณแม่เพิ่นออกคลิปเด้อนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าคุณแม่เพิ่นสิอยากออกคลิปเด้อนี่ ขอเลยเด้อค่ะ ขอให้คุณแม่เพิ่นออกคลิปให้แหน่จั่งซี้นะเพราะว่า FC เพิ่นเม้นมาตามคุณแม่ฝันแม่นให้แหน่จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยได้ขอคุณแม่ว่าคุณแม่อย่าฟ้าวไป คุณแม่เพิ่นสิเมื่อเลยเด้อค่ะพี่น้องเตรียมพายกระเป๋าแล้วค่ะ ทางแอดก็ได้ดึง ดึงคุณแม่ไว้ก่อน ขอจักคลิปแหน่ <laughs>
ใครจะได้นี่มันหัวแต่ฝันมื้อนี้เด้ซุมื้อก็บ่ฝันเด้
โอ้
ค่ะ
หอแต่ฝันเมื่อคืนนี่
หัวแต่ฝัน เมื่อคืนนี้เด้นี่
ฝันมันมาดก็ได้เลยมันบ่นี่แม่
ฝันหมาดๆ
โอ้ค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางช่องเนาะค่ะแม่เนาะค่ะ
จ้า
กับ FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้
อืมตีซอยกันเอาว่าฝันแบบนี้ตีแบบใดก็
ค่ะ
ผู้ปองก็สิตีออก
ค่ะ คุณแม่คะทวนอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่ามันสิได้เวลาพอดี <laughs> ค่ะเมื่อคืนนี้นอนฝันช่วงไหนคะแม่คะ
ว่ามันขอนสิแกล้งอะล่ะ
โอ้ห่วยแต่เก่าขอนสิแกล้งนี่มันแม่นได้แม่เนาะ
แม่นแต่เก่านี่แม่นอีหลีขอนสิแกล้ง
อืม ลัทธิผู้เฒ่านี่ว่าฝันรอบสิแกล้งนี่คือสิแม่นยำเนาะแม่เนาะค่ะลูกขออีกรอบนึงได้แม่อย่าว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องค่ะ
แม่น
เพราะว่ามันทันได้ได้เวลา ค่ะก็เลยสิพี่น้องที่ฟังบ่ชัดก็สิได้ฟังใหม่เนาะค่ะ
บ่ได้อะ
ซึ่งงวดที่ผ่านมาแม่บอกแอดอยู่ได้แอดก็ลืมค่ะ
มันจะแบบนั้นขึ้นมา อือ
อ่าอืม
แนวทางตัวเลขเสียดาย
เสียดายบ่ได้ถ่ายทำคุณแม่งวดนี้แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ยังโชคยังหมา
ค่ะ
ต่อมาเพิ่นบ่มาอีกบัดนี้อยากได้ให้เพิ่น
อืม
โตเดียวโคโล
ค่ะ
59เนาะงวดนั้น5995เนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นบ่มาก็เลยบ่ได้ให้เพิ่น
โอ้ค่ะค่ะ
อืม
ก็ว่าสิโทรหาเพิ่นก็ย้านว่าบัดนี้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะอืม
นี่คันตีง่ายๆความฝันง่ายๆ
เมื่อคืนนี่ให้ว่าฝันว่าลงไปหนองน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
สิลงไปแต่ว่าบ่ได้ลง ว่าสิลงไปอาบล่ะ
อืม
เขาเขาเลยว่าอีปิงว่าอย่าลงเขาว่า
อืม
ก็เลยบ่ลงเดี๋ยวลงไปมีแต่อีปิงลอยเว่อๆอยู่
ห้วยคันปิงหลายๆจั่งซี้มันสิเป็น88จั่งซี้เป็นไปได้บ่แม่
ก็บ่รู้คือกัน
ก็บ่รู้คือกัน
ที่บุญพระรวย
ค่ะ
แต่ว่ามันหลายก็อะลองเบิ่งเนาะ
อืม ค่ะ
แปดแปด
ว่ามันสิเป็นไปได้บ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นว่านั่นแปดแปด
หาอันเป็นไปได้ อืม
ก็แปดสี่ได้บ่ฮึ
อืม อันนี้ก็มันก็เป็นไปได้เนาะ
ก็เป็นไปได้อยู่เดะเนาะ
ค่ะ เพราะว่าแม่นี่น้ำซีบ่ค่ะ
แม่นี่
อืม
น้ำสี่นั่นล่ะ
ค่ะ แม่น้ำซีเนาะค่ะเนาะ
แปดสี่แปดห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
จ้า
อ๋อกันกันไว้ก็ได้เนาะแม่แปดสี่นี่เป็นตัวกันไว้ซะเนาะแม่เนาะ
แปดสี่แปดกันไว้
แม่น
อืม เพื่อมันมีโชคมีหมานนำกัน
เดี๋ยวมันแม่น มันสิเริ่มเข้าแล้วความฝันฉันเป็นจั่งซี้สิเริ่มเข้า
ค่ะ
ว่างหันพักสองสามงวด
อืม
บ่ฝัน
บ่ฝันเลย
แต่ว่าอือ
แต่คันถือคือเก่า
หาถูกคือเก่า
อืม โอ้ เป็นน้ำมาวัดคู่มือบ่เฮ้ยแอดก็สิได้มาวัดคู่มือคือกันแต่ว่าแอดทั้งแอดนี่ทั้งนอนทั้งมาพุ่นได้แม่
สิแม่นอยู่
ทั้งนอนพร้อมทั้งมาพร้อมพุ่นเด้แม่ค่ะอืมโอ้บัดนี้ก็สิได้สิอยู่นำวัดคุมื้อเด้อพี่น้องเด้อสิได้ถูกเลขทุกงวดคือคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้ความมั่นใจของคุณแม่อันนี้มั่นใจส่วนตัวนี่ถูกเลขแท้แม่นบ่แม่งวดนี้
ก็ว่าสิซื้ออยู่นั่นแหล้วเนาะ
ค่ะอ๋อ
ฝันก็ดีอยู่
ค่ะ ค่ะก็สิส่วนตัวคุณแม่เพิ่นก็เว้าบ่เก่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะแอดก็ได้สอคุณแม่
จ้าพูด
ถามคุณแม่ค่ะพี่น้องถามคุณแม่วนไปวนมาก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เอาบัดนี้ทางช่องเนาะค่ะทางทีมงานก็ได้ก็สิขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ได้อหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่แบ่งปันแนวทางดีๆเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่คะขอบคุณค
ค่ะขอบคุณ
จ้าสวัสดีค่
่ะ
ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่ฟันแม่นเด้อค่ะ ที่อยู่วัดปู่กระเบื้องแตกค่ะ พี่น้อง ซึ่งคุณแม่ฟันแม่นนี่เพิ่นเป็นแม่อุปถากอุปถัมภ์อยู่วัดปู่กระเบื้องแตกเด้อค่ะพี่น้อง ซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณแม่เพิ่นก็บอกแอดอยู่แอดก็เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างแอดก็เลยลืมค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของแม่ฟันแม่นค่ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เอ่อแอดเดินทางมานอนอยู่ที่ที่วัดปู่กระเบื้องแตกคุณแม่เพิ่นมาวัดแอดก็มีโอกาสถามไทยเอ่อคุณแม่ฝันแม่นเพิ่นว่างวดนี้แม่ฝันไปหรือจังไดไป ซึ่งแม่เพิ่นบอกว่าฝันแล้ว แม่เพิ่นฝันอ่าดีว่าสั่นค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่ฝันแม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ แม่เพิ่นเน้นไปที่แปดห้าค่ะพี่น้อง ค่ะ ซึ่งตัวร่องก็เป็นแปดหนึ่งกับแปดสี่ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะพี่พี่น้องค่ะ ชื่นชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ พี่น้องไผชื่นชอบก็จัดคัดกับพานเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะ พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งค่ะ พี่น้องอ่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดกะบ่ได้การันตีว่าแนวทางตัวเลขจากเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องมีโอกาสเข้าโอกาสลดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพารวยแหม่มพาโชคค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางตัวเลขจากทางช่องค่ะ。